โอมันโมเนลมันโมเนลมันโมเนล
น่ากลัวชิบหายเลยกูจะโดนฆ่าไม่ได้อ่ะอันนี้แบบให้ใจเลยผมไม่ได้ทำพี่
โอเคงั้นผมไม่ได้กินด้วย
พี่กับพี่แทนนี่ชัวร์
ถ้าชัวร์อะไรล่ะ
งะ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 
ตาแรกเป็นไรนะอุ้ยช่างเทคนิค สวัสดีครับ
แทนนี่ว่าไง
ว่าไงพี่
เฮ้ยไปพัง chandelier กัน หาถ่ายมากเลยนะ
ไม่ผมทำความสะอาดอยู่พี่
พี่พังเลยแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่พังอุ้ยอ๋อมันพังตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
เองเหรอ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
ภายในที่นี้คือได้นอนสบายสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาตายแบบสูงสุดได้กี่คนอ่ะตรงเนี้ย
กล้ากันเหลือเกินที่มายืนกันตรงเนี้ย
ไอ้แทนมึงเดี๋ยวนี้มึงแต่งตัวแบบชนชั้นสูงขึ้นนะ
โอ้ยไม่เท่าไหร่มั้ง
พี่แทนนี่
ว่าไง
พี่แทนนี่เป็นโลอะไรอ่ะ
อุ้ยบอกไม่ได้สิเดี๋ยวพี่โดนยิง
ทำไมอ่ะ
อ้า มึงถามกูแล้วมึงจะยิงกูทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวนะแล้วคือไม่มีใคร report กูเลยโอ้ย
อันนี้
ครับพี่
ฝากดูแลพี่หน่อยพี่ไปเอาน้ำแป๊บนึง
ได้ พี่โปเต้มายังพี่ พี่โปเต้
อะไรกันนะ
โอ้ยเปล่าพี่ผมไม่ได้ทำอะไรเลย
เฮ้ยทำโมเทบนขวาทำโมเทบนขวา
ใช่เหรอพี่โหลดซ้ำเหรอ พี่โปเต้เร็วพี่
ล้อเล่น
อะไรอ่ะ
โอ้โห พี่โปเต้พี่มาอย่างเนี้ย
เต้มันไปไหนอ่ะ
เขาไปทำน้ำพี่
เฮ้ยแทนนี่แทนนี่เร็ว
เฮ้ย
โมเทแทนนี่ตามมา
ไหน
ซ้ายซ้ายซ้ายแทนนี่ซ้ายซ้าย
โอ้ย
อ้าวใครอ่ะ
ผมเองพี่ ผมโดนพี่ฟุกล่อ
โอ้โดนคุณฟุกล่อเหมือนกันเนี่ย
โอ้โหแล้วอีแรงนี่อยู่กับนั่นเลย อะไรวะเนี่ย
ดูโอ้
เอ๊ ผมโดนล่อซื้อเขาบอกว่า sabotage บ้าอะไรอ่ะ
อ้าวรถได้ไหน
ผมตายแล้วเนี่ยแล้วคือแพทกินศพผม
ใช่เหรอต่อหน้าเลย
ใช่สองศพเลยเนี่ยพี่ไปนานจัง
ตรงไหนอ่ะ
พี่ผมตายข้างๆพี่นี่แหละแต่คือศพผมโดนกินไปแล้ว
ไอ้อะไรพี่เอาน้ำเข้ามา
โอ้โหแต่ละอย่าง
ฮันนี่
ครับพี่
ฮันนี่มีปืนปะ
ไม่มี
พี่มีปืนปะ
ไอพี่ฟุกร้ายมาก sabotage มากอะไรอยู่ข้างบนแม่ง แตกเลย
คือผมอะแค่จะสัตว์บอกว่าผมจะปกป้องทุกคนจากพิราบเอง
ไอคนที่อยู่ตรงบ่อสี่คนไม่ได้เป็นแน่นอน
ฝั่งซ้ายมีแทน
ย้ำว่าสี่คนไม่รวมเจมนะ
พี่
โอ้เดี๋ยวพี่ฟุ๊กแบ่งแยกอีกแล้วพี่ฟุ๊ก
เดี๋ยวนะพี่อยู่กับแทนนี่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
อ๋อเหรอพี่แต่ผมไปก่อนนะพี่ พี่ถามว่าน้องพีมีปืนหรือเปล่า
พี่มีปืนปะ พี่มีปืนปะ
ผมได้ยินนะพี่
ใช่แล้วน้องพีก็ไปฆ่าเต้
ใช่เหรอ
พี่บอกว่ามีปืนแต่ว่าจะเก็บไว้ฆ่ากล้าพี่ก็เลยพยายามที่จะเบี่ยงบ่ายให้ไปฆ่า คนอื่นแทนก็น่าจะเดินผ่านเต้
แล้วทำไมตอนแรกพี่บอกว่าผมมาอยู่กับพีผมแอบสงสัยจัง
อันนั้น
พี่เอก
ปั่นเล่นอันนั้นปั่นเล่น
อ๋อ
ขอโทษแล้วกัน
คือมึง
ที่แล้วมา
บ่ายเบี่ยงให้ไปฆ่าคนอื่น
อ๋อโอเคพี่
ทำไม
ใช่
แทนนี่อย่าดูพี่เอก
อ๋อไม่ผมแค่สงสัยเฉยๆ หรือว่าพี่เอกเป็นโดโด้วะ
What the fuck
คือตะเกีย คนอื่นไม่น่าจะบวชพี่เอกนะอุ้ย
แทนนี่
ครับพี่
เอาถามจริงเลยตอนพี่ถามน้องพีว่ามีปืนหรือเปล่าน้องพีบอกมีพี่บอกว่าจะฆ่ากล้าพี่ก็เลยบอกว่าให้น้องพีไปฆ่าคนอื่น แล้วน้องพีก็เดินไปเลยแล้วพี่ก็เลยถามแทนนี่ว่าเห็นน้องพีหรือเปล่าอยู่ด้วยกันหรือเปล่าไง
อ๋ออะไรนะพี่ขอมาอีกทีได้ไหมอะ
เดี๋ยวเสียงใครร้องอ่ะ
พี่คือตะเกียพี่เอกกำลังเล่าอยู่แล้วคือผมบอกว่าขอใหม่อีกทีได้ไหมพี่แล้วคือเขาโมโหใส่ผมเลยอ่ะ
แทนไปพี่เอกเขาอ่ะ
ไม่ผมแค่อยากจะฟังใหม่อีกรอบนึงไงโอ้โหแค่อยากจะฟังอีกรอบนึง เมื่อกี้เสียงพีค่อนข้างดังอุ้ย โดโด้มันต้องทำภารกิจปะวะ ผมต้องไปแอบแบบเนี่ยทำ quest แบบพวกเนี้ยพวกที่แบบว่าเป็นนี่ แล้วก็เราจะได้โดนบทออกไม่แต่นั้นมันมีตรงอ๋อต้องสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำสระว่ายน้ำยืนแช่ไปกัน
นี่เลย
นั่นน่ะสิ
อันนี้เห็นกล้า
ฮะไม่เห็นไม่เห็น
มันหาที่แอบแน่เลย
กล้าเป็นอะไรกล้าบอกพี่ได้นะ
เป็นฮิตแมน พี่แทนนี่ลงมาอยู่ในท่อด้วยกันดิ
พี่กล้าอยู่ไหนครับ
อ๋อไม่เห็นเลยกล้าไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่เห็นกล้าเลย
ไอ้กล้ามันอยู่ในท่อไอ้กล้ามึงออกมามึงออกมาเดี๋ยวนี้
ทำไมอ่ะออกไปก็โดนยิง
มึงออกมา
เดี๋ยว
ออกไปก็โดนยิงอ่ะ
อะไรวะเนี่ยผมว่าฆาตกรแม่งกำลังจะลอยนวลแล้วแอบฮะ มีคนแอบเนียนอยู่
โอมันโมเนลมันโมเนลมันโมเนล
น่ากลัวชิบหายเลยกูจะโดนฆ่าไม่ได้ คือแบบว่าปกติอะเวลาผมเป็นไอ้ฆาตกรแล้วคือแบบว่าไปยืนไอ้พวกแบบว่าที่ทำผลฆาตกรนี่คือคนอื่นไม่สงสัยละรอบนี้ไม่มีใครสงสัยเลย
คือผมจะเล่าอย่างนี้ครับทุกคน
2,000 years later.
ผมว่าแทนนี่ผมว่าแทนนี่เสียงเราจะแตกกันแต่ผมว่า
ทายฉีกเลยผมทายฉีกเลย
เรา skip ดีกว่า
ใครผมใช่ไหมพี่เอกใช่เลย
อ่ะเดี๋ยวแล้วทำไมเป็นผมอ่ะ
เฮ้ยทำไมน้องพี่อ่ะ
ผมยังไม่มีใครสงสัยผมเลยอะไอ้คิดดูโดรอบนี้แม่งไม่ทำงานเลย
คิดกันแบบง่ายๆเลยทันเนี่ยเมื่อกี้
ฮะยังไงพี่
ไม่ก็ตอนนั้นแม่งอยู่ข้างล่างกันหมดก็เหลือแค่พี่เบิร์ดกับเอฟที่อยู่ข้างบนแต่ถ้าพี่เบิร์ดตายก็ต้องเป็นเอฟป่ะวะ
ซึ่งในจังหวะนั้นน่ะที่เราเดินขึ้นมาเราเจอพี่ฟุกยืนคุยกับก้าที่อยู่ในท่อแล้วแทนนี่ก็อยู่หน้าธนาคารที่พี่เดินมาเจอพี่จำ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่ทีนี้ก็เลยงงว่า แทนนี่เป็นคนฆ่า
กด
ไม่ผมจะเป็นคนฆ่าได้ไงพี่
ใครมีโควต้ากดที่ กายอธิบายเลยแบบว่าง่ายๆเลยแบบ simple simple เลย
ผมว่าคนที่สามารถจะฆ่ากล้าให้น้องพีได้น่าจะเป็นแทนนี่
ฮะเดี๋ยวนะพี่แล้วจะเป็นผมได้ไง
พี่เอฟกำลังพยายามเอาคนอื่นออกเรื่อยๆ
ใช่พี่พยายามจะผลักแบบผลักใส่ไล่ส่ง
สูตรกล้า
ใช่แต่เราก็บวชแทนนี่ได้เหมือนกัน
ฮะพี่ถามจริง
ล้อเล่น
พี่เอฟเป็นโลอะไรนะ
หนูว่าพี่เอกเป็นโดโด้
อ้าวพี่ผมเป็นชันสูตรนะพี่เอฟ
อ่ะงั้นโหวตแทนนี่เลย
ผมเป็นชันสูตร
มาดิเอฟก็เอฟอยู่กับพี่สองคนแล้วเอฟก็เป็นชันสูตรบนซ้าย
ใช่
ก็แทนนี่อยู่ไหนดีกว่า
ไม่ผม
แทนนี่อยู่ไหน
ผมอยู่กับคนอื่นไงพี่ตั้งหลายรอบเลยมีคน
อื่นนะขอใครคนหนึ่งที่ยืนยัน
คนอื่นพี่เจมส์ไง ไม่ทำไมพี่ต้องโมโหใส่ผมด้วยเนี่ยพี่ฟุ๊กผมมาเป็นชันสูตรพี่เอฟมามั่ว
กายเนี่ยเป็น
โอเค
แทนเป็นม็อบฟี่แทนจะก๊อปพี่เลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ผมเป็นชันสูตรจริงๆ อ้าว
ใครมันพูดคำว่าแทนนี่เป็นคน
นั่นน่ะสิ
ใครบอกว่าคนที่จะฆ่ากล้าได้ให้เนี่ยน่าจะเป็นแทนนี่
ผมเอง
พี่มันก็ไม่ใช่ทุกตาป่ะที่ผมต้องฆ่ากันน่ะ แล้วคือตะกี้ผมบอกว่าอยากเล่นนานๆ โอ้ง่วงและคือรอบนี้คนอื่นแม่งไม่กล้าโหวตผมแล้วชิบหายละเสือกเป็นโดโดตานี้ด้วยแม่งกูจะทำไงวะเนี่ยแต่คือการันตีได้เลยว่าไม่ตายแน่นอน
เฮ้ยแทนนี่ทำซาโบเหรอ
อ๋อไม่ผมกวาดพื้นอยู่พี่
พี่ปอ
ไม่ไรอ่ะพี่ปออะไร
เมื่อกี้แทนพี่
ไม่ผมกวาดพื้นอยู่พี่
แล้วใครออกมาจากที่ที่สุดท้าย
แทนนี่ยืนทำซาโบอยู่
ทำซาโบอะไรพี่
อะไรนะผมแค่เป็นโรคฉุกเฉินเอฟเมื่อกี้ใครโผล่มาตรงนี้คนสุดท้ายอ่ะ
คือกูออกมาจากไอ้เนี่ยกูเดินจากขวาบน
ศพของคุณฟุกโดนกินบายโปเต้แต่ไม่รู้ใครฆ่า
ผมจะบอกว่าไม่
ผมกำลังจับอยู่พี่เบิร์ดอย่าไปบอกเขาสิ
คือไอ้ข้อมูลเลยคือเมื่อกี้เดินมาจากขวาบนเนี่ยไอ้แล้วเดินมาเห็นแทนนี่ยืนอยู่
ไม่ใช่ผมเพิ่งมาเองพี่มั่วแล้ว
แทนนี่เห็นใครออกมาจาก
โอเคงั้นในฐานะที่ผมเป็นคนที่ทำความสะอาดศพที่แทนนี่ฆ่าให้มาร์คหัวไว้เลยว่าแทนนี่
ฮะเดี๋ยวนะไม่ใช่พี่กำลังเข้าใจผิดพี่
แต่ให้แทนนี่เล่นก่อนก็ได้
กันเป็นทอดๆเหรอเนี่ย
อันนี้แบบให้ใจเลยผมไม่ได้ทำพี่
โอเคงั้นผมไม่ได้กินด้วย
พี่อย่าให้สาบานอะไรแบบซีซัวสิพี่ผมว่าพี่เอฟว่ะพี่ มีโอกาสสูงมากพี่
ใช่เอาเลย
อย่าทำพี่แทนนี่เลยพี่แทนนี่จะไปนอน
โอ้
คือปกติจะเป็นก้านะที่ไปนอนแต่ตอนนี้พี่แทนนี่นะ
หมดเจม
ใครไม่โหวตวะเนี่ยพี่เอฟผมไม่ได้ทำจริงๆพี่
แล้วแทนเห็นใครวิ่งเข้าไปแทนอย่า
ผมไม่เห็นผมไม่ได้ทำอะไรทั้งนั้นพี่
โอเคงั้นพี่เชื่อใจแทนนี่
พี่ต้องเชื่อผมสิ ชี่ต้องทำไงวะให้คนสงสัย
พี่อีกรอบนึงถ้างั้น
นี่อยากทำอะไรเหรอ
เปล่าพี่
คือแทนนี่เหมือนแบบเดินตามมาเพราะว่าคิดว่าพี่จะเดินไปไกลใช่ไหม
ไม่ใช่พี่
อ๋อ
ไม่ใช่มึงใช่ไหม
ไม่ใช่
อะไรนะพี่
คือ
หาเรื่องให้โดนยิงกันตลอด
ในขณะที่เรากำลังสนุกกันดูคือจานฟุกลอยไปลอยมา
พี่โปเต้กำลังสงสัยพี่แทนนี่อยู่ผมรู้แค่นั้นแหละ
สงสัยอะไร
แทนนี่เป็นจริงๆนี่
ไม่เป็น
ราวแรกก็คืออ๋อเหรอแต่เมื่อกี้พอพี่ออกสอนอมาเลี้ยวขวาแทนนี่ก็เดินตามมาแล้วเลี้ยวขวา
ไม่ผมแค่เช็คพี่เฉยๆว่าไปไหน
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนี่แหละชัวร์ป้า
พี่ฟุกเข้าดอทแล้ว
พี่กับพี่แทนนี่ชัวร์
ฮะชัวร์อะไรล่ะ
โดนใบอีกแล้วพี่เอกโดนใบอีกแล้ว
เดี๋ยวพี่เอก
ใช่เอฟไปพี่เอกเพราะว่าพี่ฟุกก็โดนเอฟฆ่าแล้วฉันกินศพ
เรียบร้อย
ใช่แล้วไอ้เต้เอา
ผมว่าไอ้ก้าว่ะ
ไม่
เดี๋ยวพี่แทนนี่นั่นแหละ
ก็บอกว่าพี่เอฟ
ไม่ใช่พี่
ก็บอกว่าพี่เอฟใบนะ
เอาละ
รอก่อน
ผมว่าไม่เอฟก็น้องพีอ่ะ
แทนนี่ใบพี่เหรอ
ไม่ใช่พี่ผมยังไม่ได้เดินผ่านพี่ขนาดนั้นเลย
นี่ไงก็ผ่านแล้วเนี่ย
ไม่ใช่อ่ะพี่เดี๋ยวพี่ลองเช็คเลยว่าเกมนี้พี่จะเป็นใบหรือเปล่า
ไม่แต่กายเดินผ่านพี่แล้วอ่ะ
ใช่พี่กายทำตัวแปลกๆอ่ะเหมือนกำลังแบบว่าล่อคนอื่นให้ไปคนเดียวอ่ะผมจับตาดูพี่อยู่
พี่เอกผมเชื่อใจพี่ได้
ทำไมพี่เอกไม่พูดวะ ฮัลโหล
โดนใบ
โดนใบ
ไม่โดนไม่โดน
นี่ไง
เพื่อพิสูจน์กันเลยว่า กูโดนใบหรือเปล่า นี้ตัดออกไปได้2คนแล้วกายกับแทนนี่ไม่ได้เป็นคนใบ้ผมโดยเฉพาะน้องพีเนี่ยเป็นคนใบ้กูแน่นอน
ผมไม่ได้ใบ้ผมไม่ได้ส่งพี่เข้าคุกทั้งนั้น
เอางี้กูทักไปถามหลังไมค์มาแล้วน้องพีเป็นคนส่งกูเข้าคุกเปล่าน้องพีบอกใช่พี่อย่างเงี้ย
ไม่มี เดี๋ยวไม่แต่พี่โปเต้รู้ว่าคนสุดท้ายคือใครพี่โปเต้เป็น mimic นะ
พี่กินศพไปแล้วพี่เป็น mimic ไม่ได้
เอาแล้วพี่พูดมาตะกี้ผมก็งงไปหมดแล้ว
แต่พี่รู้ว่าใครเป็น mimic ใครพี่รู้ว่าใครเป็นเป็ด
ใครพี่
ไงที่เป็นเป็ด
ไม่ใช่
ตัวด้วย
เขาบอกว่าเขาอยากเล่นนานๆเขาง่วงอ่ะก็เลยจะให้เขาเล่นอยู่อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ง่วงพี่ไม่ง่วง
ไม่พูดถึงแทนเลย
ผมไม่ได้ง่วง
พี่แทนนี่กับพี่พีอีกแล้ว
ไม่ใช่กำลังเข้าใจผิดกัน
พี่หมายถึงกล้าหรอพี่เต้พี่หมายถึงกล้าหรือเปล่า
พี่หมายถึงแทนแต่แทนร้อนตัวขึ้นมา
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่
ไม่ใช่
เรื่องมันเป็นอย่างนี้ทุกคนคือน้องแพทอะเป็น mimic แล้วแทนนี่ คุยด้วย
ไม่ใช่พี่ ผมก็อัธยาศัยดีคุยกับคนไปเรื่อยอ่ะพี่จะมาไม่ใช่ละ
แทนนี่ไว้ใจผิดคนเหรอ
ผมว่าพี่โปเต้เป็นละไม่ใช่ไม่ใช่ผมเลยมันจะเป็นผมได้ไงพี่
นั่นน่ะดิ
ไม่งั้นผมก็ต้องใบพี่เอกไปแล้วพี่
ใช่เพราะตอนแรกอ่ะพี่เอก
นี่ไงบอกแล้วว่าไม่ได้เป็นพี่
เฮ้ย น้องเพชร
พี่เอก
ข้อมูลผิด
พี่เข้าคุก
พี่
โดโด้แม่งทางของแทนนี่
แทนไม่เก่งโดโด้มากเลยว่ะ
อุ้ยไม่เท่าไหร่หรอกพี่
พี่แทนนี่เล่นยังไงให้โดโด้ชนะ
อุ้ยพี่ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกนะ
โดนโหวตโดยธรรมชาติ
เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมาตั้งแต่น้องพบเขา เจ้าทายอุ่นในความเป็นเรา